กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมสังโฆนะครับในช่อง สังโฆ Channel x2 ครับ <coughs> ก็วันนี้ทุน 41,779 บาทนะครับหลังจากที่ไปตามทุนคืนมาได้นะ ใครก็ฝากติดตามแล้วกันไปตามทุนมายังไงนะครับที่นโม 99 B2 เนาะก็ได้มา 40,000 นะครับจริงๆต้นทุนก็คือ 40,000 แหละกำไรมาพันนิดๆนะ ใครยังไม่รู้นะครับ 40,000 ผมมายังไงรอติดตามที่คลิปที่สังโฆ Channel X1 ได้เลยนะครับว่าผมปั้นทุนจากเท่าไหร่นะมาแตก 40,000 นะครับ ก็จริงๆตอนแรกว่าจะถอนนะครับแต่คิดไปคิดมาเราเอามาปั้นทุนกันต่อดีกว่าเราถอนทีเดียวนะครับว่าถอนยอดใหญ่ขนาดนี้อันตรายนะเวลาถอนก็ระวังกันด้วยนะครับเวลาถอนให้ค่อยๆถอนออกนะอันนี้เป็นข้อแนะนำจากผมละกันโอเคครับเรามา bet ที่ bet 21 ก่อนละกันเนาะโอเค ลุยกันครับก็ใครที่เข้าใหม่ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับรอลุ้นเข้า scatter อย่างเดียวเลยนะครับเปิดเทอร์โบแล้วกดค้างไว้เลย spacebar เนี่ย แล้วก็ลุ้นอย่างเดียวครับว่ามันจะมาหรือเปล่าถ้ามาเราค่อยขยับ bet นะ 41,000 นะครับผม ขอสัก 43,000 นะก็พอแล้วกำไรสัก 1,000 2,000 นะเดี๋ยวเราจะไปปั้นทุนกันเกมอื่นๆกันด้วยนะครับ ก็ถ้าไม่มาให้โดดหนีไปเกมอื่นเลยนะครับอันนี้เป็นสไตล์ที่ผมเพิ่งได้มาใหม่นะถ้าไม่มาเราอย่าไปสู้อย่าไป อันนี้เลยถ้าอยากเล่นติดต่อกันก็โดดไปเกมอื่นเลยครับ ก็หวังว่ามันจะเข้าจะมาเนาะใครที่เข้าใหม่ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยอย่าลืมกดเข้าร่วมกลุ่มนะครับลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้เลยนะครับ โอเคเจมาหน่อยครับสวยๆไปโอ้น้ำเงินมาครับช่อง2สวยงาม10ช่อง3มาครับอย่างงี้โอ้ไม่ติดครับ จบเท่าไหร่ดี bet 21ครับ <coughs> จะไหวหรือเปล่าครับเนี่ย มาได้เสียลงให้ดูครับถ้าเล่นทุนหนาทุนใหญ่แบบนี้นะ โอเคไหลต่อมาเคสวยดิอู้218ครับไหลต่อมาไหมโอ้ไม่มาครับ ลุยกันยาวๆจบเท่าไหร่ดีครับ รอเข้าฟรีอย่างเดียวโอ้โหดูดก็จัดเลย <laughs> ดูดผมจัดเลยเจไปครับ ผมเหมือนเดิมครับเราจะยอมที่ 35,000 นะครับถ้ามันไม่มาจริงๆเนาะ ก็คงต้องยอมแล้วไปเกมใหม่กันดีกว่า เดี๋ยวเราไปลองเกมคาวบอยกันด้วยนะครับไป Bounty Showdown สาวกำลังของเรานะ สำหรับท่านใดมี step เทคนิคการเล่นดีๆนะครับแนะนำมันเข้ามาหน่อยเนาะหน้าไมค์หลังไมค์ได้หมดเลยนะครับเขียวเหนียวซับยัดไป10ติดไหมครับไม่เข้าครับผมอู้เขียวเน้นๆอย่างนี้ได้วายมา A กับ10ยิ้มเลยครับ ไหลกันต่ออุ้ย ชมพู ชมพูเป็นหน้าที่เข้ายากมากครับผม10เข้าสวยครับ กดไปไหลไปครับ ขี่มาหน่อยครับโอ้ไม่ติดครับจาน สวยงามไหลมาอีกครับ นึกว่าจะบึ้มบึ้ม ขอพี่เอมาครับช่องแรกไม่เข้าเลยครับจาน มีลุ้นหรือเปล่าเคช่อง2ครับสวยงามไปดีติดต่อหรือเปล่าครับเอมา แจมครับผมเขียวช่องแรกโอ้โห มาหรือเปล่ามีลุ้น scatter ครับ scatter มา bet 21เข้าฟรีกันหน่อย scatter โอ้โห ทรงอย่างเท่ แตกเป็นแผงรอ scatter หล่นไม่มาสักตัว ใจจริงก็อยากยัด bet 30ไปนะแต่มันทรงๆมันแบบไม่ค่อยจ่ายสักเท่าไหร่ก็อ่ะ ลุยกันต่อครับ โอเคลุ้นกันหน่อยครับขอเขียวมาอุ้ยสวยครับเขียวมาช่องแรก เน้นๆไปเขียวมา โอ้ย อีกนิดนึงเนาะจะเข้าก็ไม่เข้าครับ มีลุ้นหรือเปล่าครับมีลุ้นหรือเปล่าครับโอ้ไม่ติดครับ สวยงามเลื่อนมา ไม่เข้าครับผม ลุยกันต่อเอมาครับไม่มาเลย เลื่อนซ้ายอย่างนี้ เคมาช่องแรกครับไม่ติดครับ ลุยกันต่อครับ <coughs> ขอกำไรสัก1,000-2,000ก็พอละ เขียว เค โอ้ นิ่งจัดเลยโอ้ยทองไม่เข้าครับจานสวยงามครับอย่างนี้ทองติดหรือเปล่าครับเขียวเอมาไม่มาเลย ลุยกันครับ บึมบัมซัมเบ้ไม่ติด ยังไง โอเคมีลุ้นหรือเปล่าครับเจมา โอ้โห เคมาครับไม่เข้าครับ ขอพี่เขียว อุ้ยสวยครับดอกนี้ทั้งแถบไปครับวายอีกดอกโอ้โห ค่อยๆไหลไปครับค่อยๆไหลไป จะมาหรือเปล่าจะมาหรือเปล่า โอเคมีลุ้นครับ <coughs> ช่อง3มา ไหลกันไหมครับ เคมาหน่อยครับ ม่วง <coughs> ม่วงมา อุ้ย scatter มาแล้วครับผมโอ้โห กว่าจะเข้าจะมาครับ Q มาครับสวยงาม โอเคมาจนได้ครับโอ้โหมาก็หวังว่าเลยครับ ไม้นี้เข้าก็สัก 1,000 2,000 ผมพอเลยนะจริงๆต้นทุนผมก็เนี่ย 40,000 ครับอีก900 บาทขาดทุนอยู่200ครับตอนนี้ เล่นไปเรื่อยๆครับเปลี่ยนเกมสลับเกมกันไปมาครับผม สาวถ้ำไม่ได้ก็โยกไปก่อนแล้วค่อยกลับมาสาวถ้ำอย่างนี้แต่โอ้แต่ไม่ค่อยแตกเลยครับ เอ้ยมันเกินไปหรือเปล่าแบบนี้ไหลมาอีกครับเคไม่เข้าสวยครับอย่างนี้10มาช่อง2ครับ โอ้โห จบแล้วอย่างเงี้ยอุ้ยสวยครับเคมาเคมาเคมาโอ้โห อย่างชอบเลย โอเคเดี๋ยวยัดเบ็ด30ไปเลยครับ เล่นยากมากเลย นี่ก็ขาดทุนแหละ1,000โอ้โห ดูดิ เบ็ด20เข้า136บาท รวมแตกนอกเป็น220เกินไป <laughs> เอามาสู้กันต่อครับ อย่าเพิ่งยอมแพ้ครับกดกันไปไหลกันไปยาวๆครับไหลมาเอมาหน่อยครับ มีลุ้นหรือเปล่าครับเจมาช่อง 200% ครับวายติดอย่างนี้10มาหน่อยครับโอ้โหยังไม่เข้า ไหลกันไปยาวๆครับ10ช่อง3มา โอเคมีลุ้นไหมครับเขียวมา10มาครับอย่างนี้บึ้มบึ้ม ไหลกันไปครับผม เอมาหน่อยช่องแรกครับโอ้โหไม่ติดไม่เข้าครับ โอเคเลื่อนซ้ายมายังไงครับ พี่ม่วง ก็รอกันครับรอจังหวะเดียวเลย แตกนอกหนักๆไม่ก็เข้า free spin นะครับ scatter มาเนาะ ก็หวังว่าจะมาแล้วกันนะครับ scatter มาครับอย่างนี้ หนึ่งตัวครับไหลมาโอ้โหไม่ติดครับ <coughs> เคช่อง2 10ช่องแรกมาครับคิวมาไม่เข้าอุ้ยสวยครับอย่างนี้ม่วง ยอมที่ 35,000 ครับ ไม่มาแล้วก็ไม่รู้จะว่าไงละ10มา โอเคไปกันต่อครับ โอ้โห สวยงามสวยงามอย่างนี้10ช่องแรกไม่ติดครับ โอ้โหนิ่งจัดเลย มีลุ้นหรือเปล่าครับอย่างนี้โอ้โหบึ้มบึ้มไปครับไหลต่อมา10ช่อง3 Y 10มาครับ มีลุ้นไหม10มา สวยงามคิวมาช่องแรกครับคิวมาช่องแรกโอ้โหไม่ติด J มา K ก็ได้โอ้โห ปล่อยไหลยาวๆครับปล่อยไหลยาวๆครับ ยัดเบ็ด60เลยสบอเพื่อนๆว่าไงครับ <laughs> เผื่อมันเข้านะใจเย็นๆก่อนครับเขียวมา โอ้โห มีลุ้นหรือเปล่า กดย้ำๆนี้เผื่อนมา บวง 100% ไหมครับอย่างนี้โอ้โหได้วายมาด้วยครับสวยงาม ไปกันต่อ เห็นบางท่านบอกให้กดย้ำๆนะมันมาดีเฮ้ยไม่แน่ว่ะอย่างนี้สวยๆไปไหลต่อมาครับโอ้โหเอากดย้ำๆเลย เผื่อมันจะมาครับ มาดิมาดิมาดิ อุ้ยสวยงามครับอย่างนี้330ไปกันต่อครับโอเคมีลุ้นไหมครับ โอเคบึ้มบึ้มไป ยังไม่มาครับ เดือนสาย 100% ครับยัดไปดอกนี้ไหลต่อมาครับโอ้โห เอาลุ้นกันหน่อยลุยกันหน่อยครับ10มา10มา อุ้ยทั้งกระดานครับโอ้วายอย่างนี้สวยๆครับมีลุ้นไหลต่อมา เฮ้ยขอเข้าฟรีหน่อยดิเบ็ด30รู้เรื่องเนี่ยขอไม้เดียวนะ ไม้เดียวพอครับ ขอไม้เดียวพอ กดไปเรื่อยๆครับรอมันเข้าอย่างเดียว เขียวช่อง2ครับ10ช่องแรกสวยครับมาเชื่อมไหมครับอย่างนี้อะไรมา มีลุ้นต่อเขียวมา เขียวมาเขียวมา สแกนมาครับไม่มา โอ้โห โอเคไม่ติดครับ10มายังไม่เข้าครับผม มีลุ้นหรือเปล่าครับอย่างนี้โอ้โห10เข้าสวยงามครับ A มา Q J มาครับ ตอนไหนนะมีสเต็ปเทคนิคใหม่ๆอย่าลืมแชร์แนะนำกันเข้ามาด้วยนะครับหน้าใหม่หลังใหม่ได้หมดเลยเนาะ อะไรที่น่าสนใจทดสอบทดลองเล่นก็ทักทายกันเข้ามาครับขอ A มาช่อง3ครับโอ้โหไม่ติดครับ ไหลกันยาวๆอย่างนี้สวยงามครับมาดิจานอู้หูลุ้นกันต่อยาวๆบึ้มบั้มบึ้มบั้ม โอเคมีลุ้น scatter เข้าครับ scatter ต้องมาแล้วอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้โอ้ย ให้มันลีลามากเลยเพื่อนๆอุ้ยมาแบบงงๆครับอ่ะ น่าจะสุดท้ายแล้วครับโอ้พอมาก็มา2ตัวทีเดียวเนาะ38,000ครับผม ก็นั่นแหละ โอ้โห ผมน่าจะยอมนะถ้าไม่มาโอ้โห นี่มัน bet 30นะเว้ย นี่มัน bet 30นะเว้ยเฮ้ย10มาหน่อยช่อง2โอ้โหเกินไป เกินไปเกลือหรือเปล่าครับ ถ้าไม่มาผมยอมนะครับโอ้ยอย่างนี้สวยครับเจแบบบึ้มบึ้มไปครับโอ้โหแต่แตกน้อยเหลือเกินนี่ bet 30จริงหรือเปล่าครับเนี่ย10มาวายโอ้โห แตก400บาทเกินไปครับ แอดการ์ดแม่งยังแตกเยอะกว่านี้อีก โอ้โหเคเข้าสวยครับ โอ้จบแล้ว <laughs> แตกไม่ถึงพันครับเข้า bet 30โอ้โห แล้วไม่ค่อยไหลด้วยนะครับ ไหลกันต่อโอ้โหจบแล้วอย่างนี้โอเคครับผมคงต้องยังไงดียัดไปเลย bet 60อ่ะ น่าจะสุดท้ายจริงๆแล้วผมแบบ โอเคอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆว่าผมไม่สุดอีกแหละ เอายัดเลย bet 60ครับกดหา scatter สาวถ้ำเป็นไรช่วงนี้มันเกลือๆหน่อยนะ ยอมที่ 35,000 นะครับถ้าไม่มาก็นั่นแหละค่อยว่ากันใหม่ครับ ไหลมาโอ้โห เจมาครับอย่างนี้ไม่ติดครับ ไหลต่อมา บืมปั๊มครับเคมาหน่อยช่อง2ครับโอ้โห 100% ครับ40,000แล้วครับโอ้โหต้องมาแตกนอกเหรอเนี่ยถามจริง ถามจริงโอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โหแตกนอกแม่งเยอะกว่าเข้าฟรี เกินไป ผมรอแค่เข้าฟรีเบ็ด60ครับ จะมาหรือเปล่ามาหรือเปล่ามาหรือเปล่า ไหลยาวๆครับไหลยาวๆกดย้ำๆไปเลยนะ เผื่อมันมาครับเคเข้าอย่างนี้สวยงามครับบึ้มบึ้มไปไหลต่อมายังไงต่อครับ สวยดิ ติดไหมครับ ดูดิจะ 100% หรือเปล่าครับ โอเคมีลุ้นไหมครับ J มา Q สวยงามครับ J ช่อง2สวยดิไปกันต่อแดงช่อง2ไหมครับอุ้ยเน้นๆไปดอกนี้ ไหลไปดิไหลไปดิไหลไปดิสแกนมา2ตัวหวายอีกดอกครับอย่างนี้สวยงามครับบืมบัมซัมเบ้ครับเข้าฟรีซะด้วยครับผมโอ้โหเบท60มาจนได้ครับ สมการรอคอยครับเข้าลุ้นสุดท้ายสุดท้ายจริงๆและสุดท้ายสุดท้ายแล้วนะ โอ้โหมาขอสัก 2,000 อุ้ยสวยครับอย่างนี้เขียวมาครับเน้นเน้นเขียวมาช่องเดียวพอรู้เรื่องอุ้ย มีลุ้นต่อครับ มีลุ้นต่อโอ้โหจบเลยครับแม่งเอ้ย setup โคตรสวยช่องแรกไม่มาก็แฮวกันไปครับอ่ะ ไหลมาครับโอ้โหแต่แตกนอกมาเยอะแล้วไงตั้ง 1,900 แล้วสวยงามครับอย่างนี้ยัดไป ไหลต่อมาเน้นๆไปครับโอ้โหกำไรมาหรือเปล่าครับกำไรแล้วครับผมโอ้โห 100% ครับผมโอ้โหกำไรมา 1,000 ครับ โอเคได้เรื่องอยู่ โอ้ใช้เวลาเหมือนกันนะครับในการปั้นแต่เข้าฟรีก็ ลุ้นกันแตก 4,000 นะครับรวมแล้ว โอ้โห 100% ครับยัดไป A มาหน่อยครับ A มา เน้นๆครับโอ้โห กำไรครับผม แตกแล้วครับแตกแล้วโอ้โห 2,000 ครับกำไร โอ้โหกำไรแบบชัวร์ๆครับฟรีในฟรี อีกสักไม้หนึ่ง ไม่น่ามาครับสุดท้ายท้ายสุด จบเป็นที่เรียบร้อยครับโอเคครับผม ก็ถือว่าคุ้มค่าสมการรอคอยนะครับทุน 38,000 นะครับได้มา 44,000 อยู่กำไรอยู่ที่ 6,000 บาทเลยนะครับก็ใครที่ชื่นชอบฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับเจอกันที่ใหม่คลิปหน้าครับบ๊าย